หรือเมืองแป้นั่นเองนะเจ้า
ว่า ไปหาน้ำพริกน้ำย้อยกินดีกว่า
ดิ เราสั่งอะไรปะ
เอาดิอยากกินแล้ว น่ากินว่ะ
แต่ว่าอย่างเดียวมันไม่อร่อยนะเว้ย
เราจะกินกับอะไรวะ
ลองใส่ลงแพ
ไป
น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแป้ล้ำขนาด